สวัสดีและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่อง KTC GAMER มีจุดอยู่นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Garena Free Fire กันได้นะครับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไปที่กระดิ่งแล้วก็เลือกคำว่าทั้งหมดให้ด้วยนะครับไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับผมกิจกรรมใหม่นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งล่าเซฟทรชนครั้งที่ 2 เพียงแค่เก็บสะสมโทเค็นสามารถนำมาแลกของรางวัลได้ถาวรเลยหรือว่าใครจะดวงดีและสุ่มได้ของรางวัลถาวรก็ยินดีด้วยนะครับกิจกรรมนี้เข้ามาแล้วนะตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึง 31 ธันวาคมเลยสามารถมาหาซื้อกันได้แล้วนะครับสำหรับกล่องสุ่มทรชนครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับแมทเสื้อมงคลนะวันนี้เนี่ยเป็นวันอังคารนะครับก็สามารถมาใส่เสื้อวันอังคารมาเล่นได้นะครับวันอังคารนะครับผมเป็นเสื้อตัวนี้นะนี่นะครับอังคารร่าเริงนะครับสามารถซื้อเสื้อตัวนี้แล้วก็ ลงไปทำภารกิจได้เลยนะครับทำภารกิจครบตามที่กำหนดก็สามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับผมจะมีบัตรสุ่มโกรอยัลนะครับแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืน Magic Girl นั่นเองนะครับเอาละครับผมกิจกรรมใหม่ของ Free Fire ก็จะมีกิจกรรมกลับมาอีกครั้งล่าเซฟทรชนครั้งที่1นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มหน่วยเซตทรชนนะครับใครที่ดวงดีก็จะสุ่มได้ของถาวรทั้ง4อย่างตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ดวงซวยเนี่ยก็จะสุ่มได้โทเค็นนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บสะสมโทเค็นครบตามที่เขากำหนดมาเนี่ยก็สามารถเอาโทเค็นไปแลกได้นะครับสำหรับคนที่ดวงไม่ดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเปิดขายท่าทาง Doggy Dance สเต็ปคูลกับเจ้าตูบสุดแสนรู้นะครับราคา 599 diamond นะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของก็สามารถมาเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับที่ร้านค้าของเรานั่นเองนะครับซึ่งเปิดขายที่ในราคา 599 เพชรนั่นเองนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นท่าทางเต้นจนหยดสุดท้ายนะครับราคา 399 เพชรเปิดขายท่าทางสายแดนตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับท่าทางตัวนี้ก็เต้นจนหยดสุดท้ายก็ถือว่าเป็นท่าทางที่แรงเหมือนกันนะตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับใครยังไม่ได้ซื้อก็อย่าลืมไปซื้อนะครับ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็น Swordsman Legend นะครับรวมตำนานแม่ทัพจักรวรรดิซามูไรนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเกม Garena Free Fire นะเป็นตู้สุ่ม Evolution นั่นเองนะครับเข้ามาเมื่อวันที่ 15-14 พฤศจิกายนนะครับสามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหมวก State นะครับหมวก State Master ตัวนี้ก็เป็นของรางวัลในการ Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็สามารถมาหาซื้อกันได้แล้วที่ร้านค้านั่นเองนะครับเปิดขายจนกว่าจะหมดเวลาของสิทธิ์ขั้นสูงเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเปิดขายแค่ 1,000 เพชรเท่านั้นนะครับนะถ้าเกิดว่าเราซื้อ 1,000 เพชรตัวนี้เนี่ยจะได้แค่หมวกเท่านั้นนะครับรางวัลสิทธิ์ขั้นสูงจะไม่สามารถได้รับนะครับเพราะว่าเปิดขายแค่ของ Elite Pass สิทธิ์ขั้นสูงเท่านั้นนะครับจะไม่ได้รับพวกของรางวัลในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับอันนี้คือขายแยกนะครับ ย้ำนะครับว่าขายแยกเป็นหมวกเท่านั้นนะครับ 1,000 เพชร ใครที่ซื้อได้ก็ซื้อซะ มีกำลังซื้อก็ซื้อซะสำหรับหมวกใหม่ล่าสุดนะครับ Ultra Sonic Wave หมวก Master State นั่นเองนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตี้เปลี่ยนธีม Free Fire บน K PLUS และเปิดบัญชี K PLUS และสมัครบัญชีของ K PLUS รับเพิ่มโบนัสเพชร 10% พร้อมเติมเกมที่เว็บไซต์เติมเกม .com สามารถทำรายการได้ตั้งแต่อายุ 12 ปีเป็นต้นไป แล้วก็พิเศษสุดๆเลย สามารถเปลี่ยนพื้นหลัง หรือว่าเปลี่ยนธีมของแอปพลิเคชัน K PLUS ได้ จะมีพิเศษตัวละคร Hayato หรือ Kelly Swift นะครับที่เป็นธีมพื้นหลังของแอปพลิเคชัน K PLUS นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนธีมของ Free Fire K Plus นะครับ แค่เราใช้แอปพลิเคชันของ K Plus นะครับ1นะครับ ให้เรานะครับผมนะกดเข้าไปที่บัญชีและสมัครใช้งาน K Plus นะครับ 2 ใส่รหัสผ่านของคุณนะครับ และ 3 ไปที่แถบด้านล่างนะครับผมนะแล้วคลิกคำว่าอื่นๆนะครับผมจากนั้นก็กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็คลิกหัวข้อที่เลือกแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นข้อที่ 5 นะครับผมนะเลือกหัวข้อธีมแล้วก็พื้นหลังนะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดดาวน์โหลดเลือกธีม Free Fire ครับผมนะที่เป็น Hayato แล้วก็ Kelly the Swift นะครับแล้วก็กดใช้งานของธีมนี้ได้เลยนะครับแค่นี้เราก็สามารถใช้งานธีมของ Free Fire ได้แล้วนะครับสามารถโหลดมาใช้กันได้นะครับนะสำหรับใครที่ใช้แอปพลิเคชันของ K Plus ก็สามารถมาทำรายการหรือว่าใช้งานฟรีๆได้เลย และพิเศษสุดๆนะครับสำหรับคนที่เปิดบัญชีครั้งแรกนะครับก็จะได้รับโบนัสเพิ่มไป 10%นั่นเองนะครับจากการใช้งานแอปพลิเคชัน K Plus ผ่านเว็บไซต์เติมเกม .com นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนะครับ เติมเพชรสะสมครบ 500 diamond นะครับ ก็จะสามารถได้รับท่าทางใหม่ล่าสุดไปได้แบบถาวรเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นท่าทางใหม่ล่าสุดของเกม Garena Free Fire นะครับ มีชื่อท่าทางว่าบาร่านะครับผมนะทุกคนครับ ก็เติมเพชรให้ครบ 500 diamond นั่นเองนะครับ ก็จะได้รับท่าทางตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็1 diamond ก็จะได้รับเป็นคูปองบัตร Diamond Royale นั่นเองนะครับ โอเค ก็นี่นะครับเป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดของ Free Fire เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าท่าทางบราก้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปร่างยังไงนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่คอลเลกชันท่าทางกันเลยดีกว่านะครับนะไปกันเลยครับอ่ะโอเค นี่นะครับผมนะท่าทางของบาราก้านะครับผมนะก็จะเป็นท่าทางนี้ น่าจะอยู่ตอนท้ายแล้วมั้งอ่ะนี่เลยนะครับก็จะเป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับเหมือนการเต้นแบบเฉลิมฉลองการดีใจ หรือว่าเป็นการเต้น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 งานเฉลิมฉลองเทศกาลอะไรประมาณนี้นะครับโอ้ขอโทษทีนะครับพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะฮะนี่เลยนะครับดูอีกทีนึงนะก็ถือว่าเป็นท่าทางที่ใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับผมนะเป็นท่าทางที่แบบเหมือนเต้นฉลองการดีใจอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะได้แบบเล่นจบเกมแล้วได้ Booyah ก็เลยเต้นท่านี้เฉลิมฉลองอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมวงล้อคาบุกินั่นเองนะครับนะวงล้อตัวใหม่ล่าสุดคาบุกินั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็วนเวียนอยู่ที่เซิร์ฟนอกนะครับผมนะแหมอยากให้เซิร์ฟไทยกลับเข้ามาจังเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะก็สำหรับรูปแบบและวิธีการเล่นของกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่1เพชรนะครับมีตั้งแต่1ครั้งใช้30 diamond นะครับแล้วก็10ครั้งใช้270 diamond นะครับแล้วก็50ครั้งคือหมุนแบบพิเศษเนี่ยจะได้รับของถาวรไปเลยนะครับนะก็การันตีของ rare เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้แหละเพิ่ม rate เพิ่มดวงไปนะครับแล้วก็จะมีเพชร 9,999 เพชรด้วยนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับที่เซิร์ฟนอกนะเขาการันตีให้ด้วยนะครับว่าถ้าหมุนครบ250 เพชรเนี่ยการันตีถาวรแน่นอนนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของของฟรีนะครับ Daily Login นะภายในนี้เนี่ยก็จะมีของฟรีที่เราจะได้รับยกเซิร์ฟเวอร์ที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับหรือว่าเซิร์ฟนอกนั่นเองนะก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นอาหารคู่หูนะครับแล้วก็กล่องสุ่มนะครับนะนี่เลยนะเปิดไปครับไม่ได้อะไรเลยเกลือจัดๆครับแล้วก็กล่องสุ่ม AK skin ปืนนะครับ เกลือเหมือนเดิมครับกล่องสุ่มคู่หูฟาโก้ครับไป เกลือจัดๆนะครับแล้วก็อันนี้นะครับสมบัติซามูไรนะเป็นในส่วนของทางด้านกล่องดวงใจนั่นเองนะครับก็สำหรับกล่องดวงใจนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสมบัติซามูไรนะ นี่เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรเลยนะครับผมนะอันนี้เซิร์ฟไทยเราน่าจะยังไม่เข้ามาละมั้งนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนั่นเองนะก็รอติดตามรับชมแล้วกันในเร็วๆนี้นะครับสำหรับของฟรีที่เซิร์ฟไทยนะอาจจะฟรีก็ได้หรืออาจจะไม่ฟรีนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมเอาละครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านร้านค้าลดราคานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานหรือว่าการคาดเดาล่วงหน้านั่นเองนะครับนะเกี่ยวกับร้านค้าลดราคานะครับหรือไม่ก็ร้านค้าแห่งความมืดครั้งที่ 11 นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นชุดแฟชั่นทั้ง2ชุดนะครับที่อาจจะเป็นไปได้ว่าจะอยู่ในร้านค้าแห่งความมืดที่ 11 นั่นเองนะครับที่ลดราคาสูงสุดถึง 90% เลยนะครับนะก็มีแฟชั่นทั้ง2ชุดนี้นะครับซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อชุดว่าอะไรนะครับก็เราติดตามรับชมได้เร็วๆนี้นะครับหากมีข้อมูลหรือว่าอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบมาแจ้งเลยนะครับเกี่ยวกับร้านค้าแห่งความมืดครั้งที่ 11 นั่นเองนะครับนะลดราคาสูงสุดถึง 90% เลยนะครับนะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหรือข่าวสารเพิ่มเติมไงเนี่ยผมจะรีบมาแจ้งให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับและก็แน่นอนนะครับผมนะอัปเดตใหญ่ของเรานะครับตัวละครใหม่ดาชานั่นเองนะครับและล่าสุดนี้ฮะทาง Free Fire ก็ได้ปล่อยวิดีโอนะครับหรือว่าเป็นวิดีโอแบบ Live Action นะครับฉบับคนแสดงนั่นเองนะเป็นการเปิดตัวแบบอย่างเท่ๆของตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าดาชานั่นเองนะครับนะก็นี่เลยนะครับก็คาดว่าเซิร์ฟไทยเราเนี่ยน่าจะมาเปิดขายในรูปแบบของร้านค้านั่นเองนะครับหรือไม่ก็อาจจะมาในรูปแบบของตู้ lucky ในการหมุนหรือว่าการสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่หมดตู้ lucky หรือว่าตู้สุ่มไปเนี่ยอาจจะมาขายในรูปแบบของกล่องสุ่มนะครับและจะไม่มีทางเปิดขายในรูปแบบของตัวละครอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครใหม่ๆนะหลังจากนี้ก็นั่นแหละครับรอติดตามรับชมอัปเดตได้เร็วๆนี้สำหรับตัวละครดาชานะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันเนาะตอนนี้เนี่ยนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเราเนี่ยนะครับได้ทำการเพิ่มตัวละครดาชาเข้ามาแล้วนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับนี่นะครับตัวละครดาชานะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะยังไม่ได้ถูกนำขายในเกมนะครับก็คาดว่าเร็วๆนี้อาจจะเปิดขายแล้วนะครับสำหรับตัวละครดาชานะก็สำหรับ skill ของมันนะครับตัวละครดาชาตัวนี้เนี่ยมีชื่อ skill ว่า Party Girl นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็น skill passive ที่ค่อนข้างจะโกงนะตัวนี้เนี่ยก็คือ ไม่ต้องกดใช้งาน skill ก็ได้นะครับ skill ตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเมื่อเวลาเรากระโดดลงมาจากที่สูงนะครับเลือดของเราเนี่ยมันจะลด น้อยลงกว่าปกติมากแล้วก็สามารถแบบลุกขึ้นได้อย่างไวเลยอะไรประมาณนี้นะครับนะแตกต่างจากตัวละครที่ไม่ได้ใช้งาน skill ของ Party Girl นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมมีเวลาว่างจริงเนี่ยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาทำคลิปเจาะลึกเกี่ยวกับตัวละครดาชาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่อีกทีนึงคลิปหน้านะครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดให้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ